ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ การในคลิปนี้นะครับบ่าวบอยหนองบัวครับนี่ครับบ่าวบอยหนองบัวนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวโชคทุกคนครับ
ครับ ครับผมเพื่อนก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมยาม ทางบ่าวน้อยนะครับแล้วก็มา คล้ายๆกับว่ามาส่งพ่อใหญ่โชคกลับบ้านนะครับ
ครับ
ครับผมเนื่องจากว่ามื้ออื่นผมก็จะเดินทางกลับครับก็น่าจะเป็นคลิปที่สุดท้ายแล้วครับที่ถ่ายอยู่ในอิสราเอลนะครับที่ถ่ายร่วมกันนะครับ กับไว้มาไปพ้อกันอยู่ไทยแหละครับบัดนี้
ครับ
นี่ก็เก็บมาแล้วก็จะเป็นกระเทียมแมันบ่น้อง
ครับ
ครับครับนี่ก็น้องบาทครับผม กระเทียมเต็มสอบครับน้องบาทนี่ก็อยู่สุวรรณคูหาครับ ครับสวัสดีครับอ่าบ้าวบอยครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
หน้ากลางกุดินจีครับ
หน้ากลางเนาะครับเนาะ
หนองบัวลำพูครับ
ก็ เฮ็ดช่อง YouTube ครับผมก็ติดตามรับชมเป็นฟาร์มงัวเนาะ
ฟาร์มงัวครับ
ครับวิถีชีวิตของแรงงานไทยเฮานะครับก็เดี๋ยวติดตามรับชมครับเดี๋ยวจะพาไปเก็บ
ฟาร์มงัวนม
ตอนนี้ได้กระเทียมแล้วเดี๋ยวไปเบิ้งครับว่าจะได้ยังอีกครับติดตามรับชมได้ครับ อันนี้กับบ่าวน้อยครับผมลืม
โอ้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวน้อยครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม
ครับไปน้ำกันเลยครับพี่ๆน้องๆครับ
ครับ เดี๋ยวพ่อโชค
ครับตอนนี้ก็ฮอดไร่แล้วครับผมจะเป็นไร่ยังกะนี่แหละครับโอ้
นี่ครับ
หอมหัวใหญ่ครับ
เนื้อหลายๆครับ หอมหัวใหญ่ครับงามๆครับ
ครับบ่าวบอยมาเบิ้งนี่โอ้ยคักนี่
มือนี้ผม
เก็บข้าวเดียวครับเอาเร่งเลยครับเนื่องจาก
เอาเดียวครับ เอาใส่สอบครับ
รถจะบ่ทันแล้วครับ
มือนี้ผมเอามีตัดมานำผมนี่ตัดเลยครับมือนี้
รถจะมาดีครับ
รถเพิ่นจะออกหนึ่งทุ่มครับตอนนี้หกโมงครึ่งก็ ให้บ่าวบอยเพิ่นเฝ้านะครับเฝ้าเก็บครับ
เฝ้า เฝ้าจังหน่อยครับ ผู้เพิ่นอยู่ไกลนะครับ
ผมไม่น่าตัดผมหรอครับผม
ครับ
โอ้ผม
บ่ได้ตัดได้แถวนี้เนาะ
เป็นมีตัดประจำกายนะครับเวลาเห็นงานผมต้องมีตลอดครับ <laughs> สำหรับอยู่เห็นงานอยู่ไรอยู่สวนครับ
บ่บ่ต้องตัดดอกครับมันแห้งเอาไปเลยมันเก็บได้โดนครับ
เนาะเอาไปเบิดเนาะผมว่าเนาะมันสิโดน
ครับเก็บได้โดนครับผม
ครับนี่ ผมเอาเบิดได้ครับนี่เสียดาย
ครับกาหลายครับผมเพียบเลย
คุณมาบ่อย
น้อยๆแน่ๆเอาเบิดเนาะ
เอาเบิดใส่ลาบเสียบเลยครับ
ครับนี่ครับก็มีหลายครับผมมื้อนี้ก็เก็บซอยกันครับเวลาหน่อยทั้งพุ่นก็เก็บคือกันครับบ่าวบอยหนองบัว
เฝ้าได้ครับ
เนื่องจากว่า มาไกลครับเจ็ดสิบกิโลจากภาคเหนือครับ
ผมว่าไปเบิ่งโลกหัวน้ำบ่ครับเป็นตะไลได้ครับ
ครับไปไปไปเบิ้ง
จะได้เร็วกว่านะครับผมว่า
ครับคนใดก็ไปเบิ้งเอาครับพี่น้องเอ้ย
โอ้โหสิครับพ่อหัวใหญ่อยู่ครับมันบ่หลายครับ
หัวใหญ่ๆครับผมหัวใหญ่ๆ
หัวใหญ่อยู่ครับมันบ่เหลือหลาย
แม่นครับ นี่ได้เบาหน่อย นี่ครับ นี่ครับพี่น้องก็จะเหลือแบบนี้แหละครับผม ผู้ได้เบาหน่อยทั้งผุดมันใจบ่
โอ้หลายตัวครับนี่
เอาไปครับเอาอย่างเดียวครับ ครับบ่ได้เอาใบออกครับจะได้เก็บไว้กินโดนๆครับพี่น้องครับ
เอาแบบเฝ้าๆไว้หน่อย
แม่นครับ หลายครับ เพียบเลย นี่ครับพี่น้องครับ เก็บซอยกันครับ มีแต่หัวงามๆเลยล่ะบ่าวหน่อย ครับมีแต่หัวงามๆครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับเด้อครับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ส่ง ฝ่าวแหน่จังน้อยครับเนื่องจากบ่าวบอยเพิ่นต้อง อ่ารีบไปขึ้นรถครับก็รีบเก็บ รีบเก็บให้เพื่อนครับผม
เดี๋ยวผมว่า
มองเดียวครับมองเดียวคุ้มค่าเลยครับพี่น้องครับ
ครับผมบ่เห็นตัวนี่พี่น้อง ครับ
เอาเลยครับ
นี่ครับ
บ่าวน้อยโคกลางจัด
บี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 ออกจังหน่อยพอนะครับใบพอทิ้งครับ
ครับใบบ่ต้องเอาบ่ต้องไอ้ตัดทิมครับ
แป๊บเดียวครับ
ก็เก็บได้โดน
เกือบเต็มแล้วครับ
ไรนี่ขึ้นเรือหลายแถวบ่าวน้อย
เหลือหลายเลยครับไรนี่
หลายแห้งครับโบแม่นหลายธรรมดาหลายแห้งแห้ง
ผมจะเบิ่งมองหญ้าเนี่ยเพิ่น
แล้วก็มีแต่หัวงามๆพร้อมผมว่านี่
แน่นๆเลยครับ
นี่ครับหัวแน่นๆครับ นี่ครับพี่น้องหัวใหญ่ๆโอ้นี่ครับ บ่าวน้อย
โอ้แย่อยู่ผมบ่เห็นครับ
คุณนะ
เพิ่นเฮ็ดเฮีย
นี่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆครับเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดเฮียไว้
เนี่ย โอ้นี่นี่นี่
นี่บ่บ่ชม
อ่ะบ่เอาครับโอเคไป
ผมว่าจะเบิ่งหม้องหญ้านี่มีบ่ครับ
บ่าวบอยก็ได้หลายแล้วครับพี่น้อง
พูดนี่ครับ สองคนก็ได้หลายแล้วครับนี่
ครับเก็บแค่สองคนครับพี่น้องครับ
ข้าวเดียวครับข้าวเดียว
บ่าวบอยหนองบัว
เดี๋ยวรถจะมากันเลยเร่งๆจักหน่อยครับ
ครับ
เฝ้า
ทีนี้
เฝ้าจังหน่อยครับรถจะมาแล้วมา
เฝ้าจังหน่อย
คือมันมันมีรถเที่ยวสองทุ่มอยู่ครับแต่ว่าเจ้าของสิไปฮอดพุ่นสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่ง
ไกลครับ แม่นบ่
มันก็เลยสิเป็น เจ้าของสิเขาดึกงานดึกก็เลยอยากให้ไปแต่เว้นนี่สิครับ
อ๋อเขาเขางานจักโมง
อ๋อครับผม
เขางานตีสองครับ
อ๋อคันคันบ่ทันอีหลีก็ไปแถวดึกแล้วเนาะ
ครับทำมาท่านนี้ไปเที่ยวดึก
ครับก็
แต่ก็พยายามให้มันทันครับ
พยายามทัน
อ่ะโอเคครับ
สามสิบสามสิบห้ากว่า
เก็บต่อครับเอาอีกน้อยนึงอีกจัก
ครับอีกว่าจังหน่อยครับ
นิดน้อยนึงครับน้อยนึง
อีกจักน้อยนึงพอดี
อีกจังหน่อยครับ ครับ
เก็บง่ายครับมื้อนี้เมืองส่งแล้วก็เพิ่นเหลือหลายครับ
เป็น นี่ครับเหลือไว้แบบนี้นะครับนี่
นี่ครับแบบนี้ก็ใส่ได้ครับผม
มีแต่หัวแน่นๆนะครับหอมเลยนี่
เห็นเลยครับ นี่นี่ครับนี่แม่นเมดแม่นเมดครับ เจ้าใส่รถเกี่ยวป่ะครับแบบนี้ครับ
ใส่คนถอนครับ
ต้องถอน
ครับเพิ่นก็จะเฮ็ดเฮียแหน่หัวน้อยแหน่เพิ่นก็เอา
ก็จะใส่ค้นถอนครับอยู่สำหรับ เก็บไอ้ถอนหอมหัวใหญ่นะครับ
อู้ครับนี่
ก็จะใส่ค้นครับโอ้นี่ครับหัวงามๆครับ
ครับเสียดายเด้อครับพี่น้องเอ้ย
บ่บ่อย หัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย
นี่ก็กำปั้นห้อยอีกครับนี่ก็เต็มเต็มมือเลย
ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลีครับ
โอ้บ่แม่นครับหอมมันนี่เฮาน่ะเพิ่นปาดปาดเบาบ่อยเบิ่งดูนี่
ครับมองนี้เหลือหลายแห้งครับ
ปาดมาหลายครับหลายเนี่ยนะครับนี่เอามึงนี้ก็พอแล้วผมว่านี่
เออมันคือเป็น มันคือ หลายนะครับตรงนี้
เพิ่นน่าจะจะไถทิ้งครับเพิ่นว่า ผมคิดว่านะ
ครับ
แม่นครับนี่ครับ
เอาแค่ตรงนี้ก็พอแล้วจะเต็มสอบตัวนี้ครับ
ครับเอามึงนี้ก็พอแล้วครับนี่เก็บไป
นี่ครับเป็นร่องรอยครับผมร่องรอยในการไถนะครับนี่ครับบ่ทันได้เก็บครับผมนี่
นี่ครับ
นี่ครับเห็นหลากอยู่นี่ครับ
ผมว่าเพิ่นเพิ่นจะไถเพิ่นจะไถไร่ตรงนี้พอดีพันไถเพิ่นไปถึงครับผมว่านี่
แมนแมนแมน
นี่ครับ
มันแนวกันเก็บกวางจะได้หลายปานใดนี่
โอ้ย หลายครับหลายเนี่ย ผมว่ามึงเดียวพอเลยครับนี่
ครับเนาะนี่อู้นี่ไหมครับ พูดนะ
ทันแท้ครับรถ
โอ้หัวใหญ่ในดินครับ
เอา เอาส่วนผมว่าเอาเอามากวางไว้ร่วมกันกันบอกว่าไฟ
หลายครับหลายครับ
เอาคุณน้ำเอาสุกเอาคุณกัน
เอาเลยครับ
เก็บใส่สอบเลย
สอบเลยเนาะ
ครับ
นี่ป่ะครับ
ไป ถือไปนี่ละกันนี่ละ
ครับไล่เก็บมาเรื่อยๆครับก็น่าจะพอแล้วครับผมว่า
โอ้เต็มสอบแล้วครับพี่น้องเอ้ยหลายครับหลายเนี่ยครับมึงนี่
เอาอีกจังน้อยนี่ก็เต็มแล้วครับเนี่ย
พ่อมึงเดียวแบบนี้คุ้มเลยครับ
เต็มสอบ คุ้มค่าครับผมมองเดียว
โอ้ย
โอ้ข้างหน้าแห้งเหลี่ยม
คุณครับยังเหลืออีกหลายๆอยู่ครับคุณ
ถึกถึกแดดแห้งเหลี่ยมนะครับคุณน่ะ
ตอนตอนหลายครับ
เห็นเลยไหมครับถึกแดดเห็นเลยไหมครับ
แต่ผมว่า ครับตอนตอนหลายหลายครับเลยเนี่ย หัวสำนีแล้วผมว่ามันแซ่บครับเอาใส่ลาบใส่ก้อยหัวน้อยๆครับ
หัวน้อยๆแหละครับกินดีครับแล้วก็พอดีบ่เหลือ
ไปครับเอาอีกหน่อยเทกุใส่เบิ่งดูผมว่า
ผมว่าพอแล้วครับ
ครับผมยันผมยันเพิ่นเอาไปว่าได้ครับว่าเป็นหยังหรอก
แมนแมนแมน
เดี๋ยวจะเทใส่เบิ่งครับว่าเต็มบ่
ผมว่าน่าจะพอแล้วครับ
ครับ
พอดีครับเวลาเพิ่นลดอ่าโอเคแล้วครับ
โอ้
เต็มแล้วครับมัดปากพอดีเลยครับ
ผมว่าพอดีมัดจุ่ม
ทันรถเนาะพอดีมัดปากเนาะ
นี่
อ่าโอเคครับผม
เป็นได้ครับคุณน่ะ คุณน่ะ
อ๋อ
โอ้มาทานครับ
มาเที่ยวเดียวได้ หลายอย่างครับ
เนี่ย แต่ผมว่าเป็นแต่เสียดายครับสเวลาหลายนี่
แมนครับเวลาหลายนี่
หลายเนาะ
ครับเก็บเอาหลายๆเลยครับ
ก็จะได้ เก็บได้หลายอยู่ครับ
บ่ได้เขาเด็ก
ครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เขามารับชมให้กำลังแรงใจนะครับ คลิปนี้ก็จะเก็บแบบเร็วแน่จักหน่อยนะครับ เนื่องจาก
เบา
บ้าวบอยหนองบัวนะครับเพื่อนก็จะรีบ อ่าขึ้นรถเมล์ครับหนึ่งทุ่มตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบห้า
ครับ
โอ้ทันทันบ่ล่ะ
สามเก้า
สามเก้าสี่สิบแล้วครับ
กับสี่สิบแล้วครับบัดนี้ก็มีเวลาออกจากนี้ไปในเมืองอีกประมาณหกห้ากิโลครับผมก็น่าจะทันครับผม
โอ้ทันอยู่เนาะครับ ครับ
ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นบ่าวหนองบัวไอ้บ่าวบอย
บอย
บ่อยน้อง
บอบอ
หนองบัวนะครับ
บัวครับ
ยน้องบัวครับผม
บ่าวบอยหนองบัวก็คือเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับ อ่าฟาร์มงัวครับผมวิถีชีวิตต่างๆนะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเล่นน้ำบ่าวน้อยก็ อ่ามาส่งคล้ายๆกับว่ามาส่งกลับบ้านนะครับ ผมประมาณนั้น
มา
มาโชคกลับ
มา
ครับผม
บ้านครับ
มาเวยมาเวยฟ้อนไอ้น้ำ
มาเล่นน้ำ ครับมาอวยพรอ้ายไส้เพิ่นนะครับก็ขอบคุณอ่าพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณบ่าวบอยนะครับมื้อนี้ที่เดินทางมา
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณหลายๆครับผมครับขอบคุณหลายๆขอบคุณบ่าวน้อยคือกันครับ
ครับขอบคุณบ่าวโชคคือกันล่ะครับขอบคุณทุกคนครับที่มาเยี่ยมมายามกันครับ
คลิปนี้ก็เป็นคลิป สุดท้ายอยู่ที่อิสราเอลนะครับ ที่ได้มาร่วมกับบ่าวน้อยนะครับ ก็ ผมก็อยากจะเว้าว่า บ่าวน้อยนี่เป็นคนที่มีน้ำใจนะครับมีน้ำใจครับเพื่อนคนไทยเฮาทุกคน ตั้งแต่ที่ผมอยู่นี่มารู้จักกับเพื่อนมาปีหนึงนี่ก็ถือว่า โอเคนะครับแล้วก็มีบ่าวบอยมาแบบนี้ก็จะได้
ครับ
ร่วมกันนะครับ
ครับร่วมกัน
ร่วมกันมา เก็บไปแบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งปันกันนะครับ
ครับมีเวลาเนาะ ครับ
ในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับก็ไว้พ้อกันอยู่ที่เมืองไทยครับก็หวังว่าพี่ๆน้องๆจะให้กำลังใจผมต่อไปนะครับอยู่ที่อินไทยแลนด์นะครับผมโชคชัยอินไทยแลนด์นี่ครับผมเปลี่ยนไว้นะครับเมื่อก่อนก็เปลี่ยนโชคชัยไทยแลนด์
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นโชคชัยอินไทยแลนด์คือว่าเปลี่ยนโดนแล้วล่ะครับแต่ว่าบ่ได้กลับจากเทือครับครับ นี่ก็คือของแท้ครับผม
ได้กลับแท้เลย
โชคชัยอินไทยแลนด์จะว่าไปหลายกว่านี้ จะได้เตรียมผ้าเช็ดหน้าเราได้เนี่ย <laughs> อ่าโอเคครับผมไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคั
บ
ครับ
รับ คลิปหน้าพบกันไหมครับผมไปบ้านเฮากลับบ้าน